มาถอดมงคลให้กับโบส่วนสูง
แล้วคู่นี้ครับ ไม่เกิน
ห้าเซนติเมตรเท่ากัน เกียร์ถอยนั้นทั้งคู่ประเภท ดู
ธนาคารบูเลยครับ สำหรับโบวี่
หลังหาตัวตายตัวแทนแล้วก็ขวากับซ้าย ดูครับ
ไม่ถอยใกล้ครับ ใครจะโดนหนักกว่า
เล่น ชื่อท่านไม่ค่อยจะบังกันเลยครับดูฮะคือโดนนี่ครับหนึ่งสอง
ยี่สิบสองน้ำเงินสีเรียกว่า
ตอน
คือทั้งโบวี่แล้วก็ได้รางวัลดูเดือดตลอดต้องมาเจอกันฮะ ครับ ก็ใส่กันอย่างนี้แหละฮะหนึ่งต่อยหมัดหนึ่งสองหมัดหนึ่งสองนี่ครับเจาะยางแล้วต่อย
มาแล้วนะครับโอ้ถ้ามีโอกาสครับกล้องไปที่ตาตาไม่มีเราเต็งเอาเรื่องทุกคนเลยครับ
ครับนิดให้เลยสายตา
เริ่มเปิด
โหด ขู่ตั้งแต่สาย
ก็เปิดเกมตั้งแต่ยกแรกแค่ยกแรกจังหวะการออกอาวุธเจาะยางยิงหมัดขวาขึ้นบนหนึ่งสองโอ้โหโดนครับหน้าสะบัดเลยครับกิ่งไผ่
แค่วอร์มนะครับ ยังเรียก ว่า
กิ่งไผ่บอกชอบอยู่แล้วมาเบียดชิงเดิน
ก็ โดยธรรมชาติกิ่งไผ่สหานะครับ ทุกครับเชียร์ต่อว่าร้อนแค่ไหน
ครับยกแข้งซ้ายครับกิ่งไผ่ตั้งแต่ยกแรกแล้วครับแต่ว่าต้องแลกครับของโบวี่
โบวี่กางเกงสีแดงครับกิ่งไผ่กางเกงสีน้ำเงิน กางเกงสีแดงน้ำเงิน
ใครเดี๋ยวตามดูครับ
เจอซ้ายแข้งซ้ายครับเจอหมัดขวาสวน นี่ครับสับศอกแล้ว หนึ่งหนึ่งสองสองอาครับว่าครับโบวี่เจาะยางยิงหมัดขวาตาม
โอ้ครับ
โอ้ย
โอ้โหมาเป็นชุดเลย
โอ้โบวี่ครับตา
อาครับ
ตาไร้เร่าเต็งนะครับ
เอาแล้วครับ โอ้ย เป็นโรคหัวใจก็ต้องทำใจหน่อยนะครับดูมวยคู่นี้ ผมว่าต้องมีการโอ้
โชคดีครับไม่โดนนับ
อ้าวโดนคืนกัน
เอาแล้วครับ
โอ้
ใส่กันแล้วครับ
โอ้โหนี่ครับ
ใส่กันแล้วครับ
องศาเดือดครับเสียบเข่าสับศอกเอาครับทั้งสับทั้งงัดแทงสับงัด โอ้โหหมัดศอกเข่ามาพร้อมหมดครับหนึ่งสองสามสี่
แฟนๆที่เดินอยู่แถวๆฟุตบาทครับได้ยินเสียงนี้ก็แวะตรงไหนก็ได้ครับที่มีโทรทัศน์
ต้องหยุด
ครับ
หยุดดูก่อนนะ
เปิดช่องเจ็ดสีและท่านก็จะไม่ผิดหวังครับตอนนี้เอาครับลุย เสียบ
โอ้ย
เอาครับจะทำไงยิงสับเอาเสียบครับโอ้โห
โอ้
โดนครับสับศอกซ้าย
ย
ดูตาโบวี่ครับ ตาไร้เหล่าเต็งครับ
โอ้ โอ
ได้
้
ได้พิสูจน์ท่าแท้ของทั้งคู่ครับ
ย
ใครอยู่ใครไปครับไม่ดูได้อย่างไรครับนี่ครับยกสองนะครับ
โอ้แล้วไม่บังกันเลยครับดูครับไม่บังเลยฮะโดนเป็นโดน คนละทีคนละดอกวัด นี่ครับฟิตศอกต่อยหมัดโอ้โหสวน อันหนึ่งสองหนึ่งสองฮุกฮะ
ใคร ใครจะเป็นยอดมวยใจเพชรครับ
โอ้โหโดนครับเข่าขวาเข่าซ้าย เสียบเข่าซ้ายสับศอก สับซ้ายอีกทีเจอศอกซ้ายเต็มๆเสียบเข่า
โอ้ย
ใครเพชรกว่า
โอ้โห มาเป็นชุดเลยครับกิ่งไผ่ตอนนี้หนึ่งสองโดนครับหมัดขวาอีกทีครับโดนเข่า
เออ
โอ้โหใครจะถอยครับโดนหมัดซ้ายสับศอกสับอีกทีโดนเข่า
เอามาทีคุณผมไม่ว่าแต่ทีข้าคุณอย่าร้อง
โอ้โหนี่แค่ยกที่สองเท่านั้นครับ
ใครใจเพชรใครแกร่งแกร่งยิ่งกว่าเพชรครับ
เพชรทั้งคู่ฮะคุณชัยทัศน์ฮะน่าจะเกินเพชรฮะหัวใจนี่
โอ้โห
ต้องยกให้เกินเพชรทั้งคู่
นี่คือเพชรน้ำหนึ่งเลยครับมวยคู่นี้ยิงหมัดซ้ายครับแลกกับศอกโดนศอกซ้ายเสียบเข่า
อ้าว
อ้าวครับ
โอ้ย
โดนศอกกับหมัดแลกกัน
โอกาสสู้ครับ ห้า
สับซ้าย
ห้าสิบห้าสิบ้ภาพช้ายกที่แล้วยกสองดูนะครับ
โอ
แหมแทบจะไม่อยากบรรยายคุณภาพเลยนะครับดูนะครับ ดูครับว่าความที่เป็นมวยใจถึงด้วยกันทั้งสองฝั่ง ไม่ว่าจะเป็นแดงหรือน้ำเงินครับดูอาวุธดูหัวใจ
ครับ
ดูนะครับใส่กันแบบ แหมเรื่องเจ็บนี่มันเรื่องมันเรื่องชิวๆจิ๋วๆเลยครับ
แล้วดูครับภาพ ดูชัดๆครับเข่าซ้ายเสียบเจอศอกสวนแล้วก็นี่ครับทั้งงัดทั้งคัดมาละโอ้โหลูกนี้โดนเข้าไปสะอึกเลยครับกิ่งไผ่
เป็นเรื่องของศิลปะแม่ไม้มวยไทยล้วนๆเลยครับ
ครับแล้วมาดูอีกจังหวะนี้ครับตอนนี้โดนสับต้นยกที่สองกรรมการให้โอกาสกับลูกเร็ว
แม่ชูกำปั้นนะครับโบวี่คิดว่ากรรมการนับนะครับที่จริงยังไม่นับนะครับ
โอ้
โอ้และตรงนี้โดนครับโบวี่
ย
เอาคืนครับ
โอ้คุณ
ได้เวลาของกิ่งไผ่เอาคืน
คุณชัยทัศน์ครับหลังจากที่มวยคู่นี้ชกเสร็จนะผมว่าต้องเช็คทั้งช่วงบนและก็ช่วงล่างเลยนะฮะ
แม่ต้อง
ระบบร่างกายระบบประสาทครับ
คือของความร้อนพุ่งปรุดไปอีกแล้วครับ
มาเริ่มยกที่สามกันต่อครับดูสิครับเข่าของกิ่งไผ่
บวก
ตอนนี้มาดูครับเข้าในเสียบ โบวี่อยากแก้อยากให้โดนครับเข่าขวา
อย่างที่เรียนนะครับว่าน้ำเงินนั้น หลานแท้ๆของกิ่งซางครับ
ก็พยายามเปิดเกมเอาอาวุธที่ตัวเองถนัดคือวงในมาใช้ครับกิ่งไผ่ ไผ่
เอาครับตอนนี้มาดูในครับ กิ่งไผ่นั้นชอบครับใน ดันดันแล้วก็เด้งเข่า สับศอกครับ โอ้ยขอคืนบ้าง โดนอีกแล้วครับ
ไม่ถอยให้เลยนะครับกิ่งไผ่ก็ไม่ถอย
ครับ เรียกว่าเล่นกันบนกันล่างครับโบวี่นะรอสับศอกข้างบน แต่ว่ากิ่งไผ่ขอแทงเสียบเข่าข้างล่างทุบเข้าไปนี่ดูครับ เอาศอกบวก
ใครถอดใจ
บวกศอก
มวยคู่นี้ถ้าใครถอดใจนิดเดียวก็แพ้เลยนะครับ ใจไม่ดีนี่แพ้เลยครับ เอาเลือด ไม่ทราบว่าเลือดใครเป็นเลือดใครแล้วครับ เลอะไปด้วยกันแล้วครับ
เข่านั้นแหลมกว่าครับกิ่งไผ่นี่ครับเข่าซ้ายแข้งซ้ายอีกทีเจอแข้งขวาแข้งขวาอีกดอกสับอีกที โอ้โหโดนไม่รู้เท่าไหร่ต่อเท่าไหร่ครับ วัดหัวใจเพชรความแกร่งครับ
โอ้กินเหล็กกินไหลจริงๆนะทั้งคู่ฮะเรื่องหัวใจไม่ต้องพูดแล้วนะคุณชัยทัศน์
ก็
โอ้โหยกนี้ก็เตรียมติดดาวให้อีกแล้วครับดูครับไม่ต้องหยุดหายใจกันเท่าไหร่สับซ้าย
ก็
สับซ้ายคืน
มีความเป็นไปได้สูงครับว่าสามยกสามดาวนะครับ ดูครับ ใครถอยให้ใครครับไม่มีนะครับ ปักหลักซัดกันเลยครับ
โอ้ เอาละครับวงหยุดครับทุกวินาทีมีค่าของมวยคู่นี้
เอาครับมาดูครับเสียบเข่าอีกแล้วครับโอ้โหลูกเสียบน่ากลัวจริงครับกิ่งไผ่
ไม่มีหยุด เยียบโอ้ ย จังหวะ ดูครับเสียบ
ร่าง
โดนอีกดอก
ไปแล้วครับ
ร่างกายนั้นใครจะทนได้มากกว่านะครับมาถึงตรงนี้ อาวุธไม่แพ้กันแล้วนะครับดูกล้ามเนื้อของใครครับแข็งแรง
โอ้
ดูครับ
โอ้โห โอ้ดูเดือดเลือดพล่านฮะมีเลือดแตกด้วย แต่ไม่รู้เลือดใครเป็นเลือดใคร
กิ่งไผ่นี่ทนตลอดนะครับ
แล้วก็โดนครับเข่าซ้ายเสียบขวาคืนยิงมาขวาครับเสียบสับ
โอ้
โอ้โหมาหลากหลายครับโบวี่เสียบเข่าจับสับเสียบ
โอ้โหเอา
สับสับโอ้ ที่สี่เริ่มแล้วครับ
เริ่มแล้วครับโบวี่กางเกงสีแดงจริงดูครับความดุดันความห้าวหาญของนักมวยทั้งคู่
โบวี่นั้นเป็นเป็นนักสู้ตาตาตาเล็กอยู่แล้วนะครับแต่ตอนนี้ตาเกือบปิดแล้วครับมองเกือบไม่เห็นลูกตาแล้วครับ
แต่ว่าเป็นมวยที่มีก๊อกสองก๊อกสามครับโบวี่ ตอนนี้กิ่งไผ่ครับ อายุน้อยกว่าครับแค่สิบเก้าแต่ว่าดูสิครับฟอร์มการชกลีลาการชกแล้วก็อาวุธครับหลากหลายมีลูกเข่าเป็นอาวุธทีเด็ดครับวันนี้หมุน อย่างครับเจอเข่าโอ้ย
โอ้ย เม็ดนี้โอ้โหแทงเจ็บแทงเข้า
แต่ว่าแทงเหมือนแทงกระสอบทรายครับ โบวี่ก็อยู่เฉยๆครับคุณชัยทัศน์ไม่สะดุ้งเลยฮะไม่สะดุ้งนี่เร่งตีสู้เร่งตีสู้สามดอก ขวางเอาไว้ขวางเอาไว้ขวางเอาไว้ ขวาง
สู้กันทุกอย่างครับแต่ว่าสุดท้ายสภาพร่างกายของใครแกร่งก้ว่า
โอ ยนี่ครับเข่าซ้ายเข่าขวาครับ ของกิ่งไผ่ โดนอีกแล้วครับมาครับเดวี่สู้โบวี่สู้เข่าครับเสียบซ้ายทีเจอเข่าขวาโต้
โบวี่มีเหลี่ยมหักเหลี่ยมในผลักออกมาออกแข้ง
โอ้โหสู้กันอย่างนี้กรรมการออกคะแนนอย่างไหนครับ ออกได้ยากนะครับไม่ไม่ง่ายครับ ไม่ง่ายเลยครับ
จริงโอ้ยโบวี่สวนคืนซ้ายขวาเลย
โอ้โห ดูกิ่งไผ่ครับ โอ้หลานกะเหลี่ยงครับ ไม่มีถอยจริงๆครับ เอาละครับเดินลุยเข้าไปใหม่ครับ ในขณะที่โบวี่ก็ตั้งรับสวนลูกหนัก
โอ้ เอาสิดูโบวี่ชกมานี่ยังไม่มีใครบีบบังคับให้โบวี่ถอยได้ฮะ
ครับคู่นี้จังหวะรุกจังหวะรับครับ
ดูครับ แฟนมวย
แข้ง
เรียกว่าตาไม่กระพริบครับนี่ของจริงนะครับ นี่คือมวยไทยเจ็ดสีปีที่สี่สิบ โอ้โห
โอ้โห เรียกเขา
ฟิตร้อยเปอร์เซ็นต์สู้กันไม่ได้ครับนี่ต้องฟิต ถึงร้อยห้าสิบถึงสองร้อยครับ
เอาครับมาดูครับมุมนี้เด้งเข่าอ่าเด้งแล้วขาครับ
คิ้วขวาของโบวี่ กิ่งซางไล่เอ้ยกิ่งไผ่ไล่ต่อครับ
ต้องสอนยากครับเพราะว่าเขาทำหน้าที่ของเขาเองโดยอัตโนมัติเลย
กับลูกพี่ใหญ่ของทั้งคู่ครับสกสุไหงแสวงสุขแล้วก็คุณกู้เกียรติประภัสรกุลครับ ตอนนี้ก็ลุ้นที่มุมครับแข้ง เอาดันครับดัน แข้ง
เก่งทั้งคู่แกร่งทั้งคู่ครับ แต่ว่าใครเก่งที่สุดเนี่ยครับ ไม่เคยรวบลงล่างนะครับ จะลงล่างแล้วครับเที่ยวนี้ กิ่งไผ่ เอาของอามาใช้แล้วครับ เอาแผนอามาใช้แล้วครับเนี่ยครับ แผนกิ่งซางครับ
โอ้โหแรงจริงๆครับวันนี้กิ่งไผ่
มวยคู่นี้ไม่ว่าใครจะแพ้หรือชนะเราขอชื่นชมทั้งคู่นะครับ รวมทั้งท่านผู้ชมด้วยนะครับ
ลงล่างได้ไหมครับ โอ้โหกันเต็มที่ครับโบวี่ก็กันไม่ให้ลงนะครับ กันไม่ให้ลง นี่ครับ แก้ได้ดี โอ้โห
ตรงแถวหน้าผากแถวตีนผมครับมีแผลมาอีกแผลหนึ่ง โอ้โหตอนนี้มาใช้เหลี่ยมครับสั่งด้วยแข้ง
ไม่ทราบว่ากี่แผลไปแล้วนะครับ
ดัน แล้วก็แข้งซ้ายซ้ายอีกที โอ้โหนี่ครับขวากระสับศอกสับอีกทีแข้ง
โอ้
ขวาโอ้โหโยนทิ้งไปเลย
นี่ครับยังไม่หยุดเดินต่ออีก ไม่มีหยุดครับไม่มีเมืองพอ
โอ้ยเอาครับช่วงท้ายครับล็อกล็อกตีตีตีอ้าวต่างคนต่างตี
ตอบไม่มีเปิดช่องว่างครับใช้เวลาคุ้มค่าที่สุด
โอ้ คุมรูปแล้วนะครับกิ่งไผ่ เบาลงครับโบวี่ โอ้ ตัวหรือออกจากครับ
กิ่งไผ่คุมแล้วกิ่งไผ่
ไม่เอาแล้วครับนี่คุณผู้เกียรติครับ เอาแล้วครับโอ้ โอ้ยันลูกนี้โอ้โห
ครับแล้วคนสุดท้าย บนเวทีธนวัฒน์วงศาสารหันไปชูให้กับทางด้านมุม น้ำเงินครับน้ำเงินคือกิ่งไผ่